คนรอทานค่ะ เพิ่งมาจากที่ทำงาน อันนี้จะผัดหมี่เหลือง ให้คุณสาค่ะ นางมาจากทำงาน อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเทียมใส่นิดหน่อยค่ะ ฝรั่งไม่ชอบกระเทียม ไก่ค่ะ ก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะ ใส่แค่ซีอิ๊ว แล้วก็ใส่อะไรนะ น้ำมันหอยแค่นั้น ผัดใส่กันจ้า ผักนิดหน่อย ให้มันสุกก่อน เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงค่ะ ใส่ซอส ใส่น้ำมันหอย หอม ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะคะ แค่น้ำมันหอยกับซอส ไม่ใส่น้ำตาล ตอนเย็นก็ลดน้ำตาลลงหน่อย ก็จะใส่น้ำลงไปอีกนิดหน่อย นี่ค่ะ ซื้อมาจากร้านฝรั่งนะคะ ไม่ได้ใช่ร้านไทย โอ้ ร้อนนะ เสร็จแล้วค่ะ เอาอันนี้ลงค่ะ นะคะ เอาใส่แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็เอามาคนๆกัน เพราะว่าหมี่มันสุกแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เพื่อให้มัน ไม่เขาเรียกอะไรนะมันไม่อืดเนาะ เพราะว่ามันสุกแล้ว เราใช้แบบ ทำเครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ เราก็จะเทลงถาดเลยค่ะเสร็จค่ะ นี่ค่ะ ไม่ค่ะ ก็อร่อย นู่นค่ะ แล้วไม่มีผักสีเขียว ช่วงที่เราผัดเอาหมี่ลงไปเราไม่เปิดไฟนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้ว คนรอทานค่ะ เพิ่งมาจากที่ทำงาน ใช้ตะเขียบไม่เป็น <laughs> อร่อยนะคะ จริงๆไม่ได้มาเส้น
Spagetti eller nudler.
นู่นน่ะ ถ้าเป็นเส้นใน ร้านเอเชียเขาคงจะสีเหลืองนะคะอันนี้ซื้อในร้าน ฝรั่งเขา อร่อยไหม
Ja.
Remind me, remind me, remind me of your love. Remind me, remind me.